มาอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังฮือฮาในโลกออนไลน์เลยพี่เคนโด
เออเรื่องนี้
เมื่อตอนต้นเนี่ยเกริ่นไปแล้ว
ครับ
คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิชลซึ่งเป็นคุณหมอที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ครับครับ
เขาไปผ่าตัดเนื้องอกที่อยู่ในท้องของสาววัยสิบเจ็ดปี
ฮะ
พอผ่าตัดออกมาผ่าดูพบว่าเอ้าในเนื้องอกอะค่ะมีทั้งเส้นผมกระจุกอยู่มีก้อนไขมันมีฟันมีเล็บแล้วก็มีกระดูกด้วยนะคะบางส่วน
อ้าว ครับ ฮะ ครับครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ใช่ไสยศาสตร์แน่นอน
ฮะ
แต่ว่าสามารถพบได้ในกลุ่มโรคถุงน้ำรังไข่หรือว่า เดอร์มอยด์ซีสต์ นั่นเองค่ะ กลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์นะคะเมื่อนายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิชลจังหวัดนคร นครศรีธรรมราชนะคะโพสต์บอกเล่าเรื่องราวหลังจากรับเคสผ่าตัดเนื้องอกในหญิงวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีนะโดยระบุว่าตะลึงเนื้องอกขนาดใหญ่ในท้องอะค่ะคือขนาดสิบสองเซนติเมตรเมื่อผ่าก้อนเนื้องอกออกมาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยเจอเส้นผมเป็นกระจุกมีไขมันมีกระดูกมีเล็บแล้วก็มีฟันด้วยนะคะคือนายแพทย์อารักษ์เนี่ยระบุว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเป็นผู้ป่วยหญิงนะอายุน้อยอยู่เลยเพียงสิบเจ็ดปีเนี่ยเขามีประวัติปวดทวงในท้องน้อยมาประมาณสี่เดือนนะคะคือปวดมากตอนมีประจำเดือนไม่คิดว่าตัวเองผิดปกติอะไรคิดไปเองว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นอาการปวดของการปวดประจำเดือนนั่นแหละเป็นปกติของผู้หญิงทีนี้สองวันก่อนมาโรงพยาบาลระหว่างเดินวิ่งเล่นนะคะก็รู้สึกปวดในท้องขึ้นมาทันทีทันใดเลยแล้วมันจะปวดแบบบิดบิดตื้อๆแล้วก็หายไปนะคะ พอตกค่ำเนี่ยอาการปวดไม่ทุเลาลงเลยพบว่ารุนแรงขึ้นไปอีกจนรู้สึกว่านอนไม่หลับแล้วทีนี้วันรุ่งขึ้นอาการปวดก็เหมือนจะทุเลาลงนะคะหลังกินยาพาราเข้าไปแต่พอตกค่ำอีกอะค่ะอาการปวดก็รุนแรงขึ้นอีกคราวนี้รู้สึกว่าเหมือนมีไข้คลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารกดกดไปที่ท้องแล้วรู้สึกว่าเจ็บท้องน้อย
ครับครับ
ก็เลยบอกญาติที่บ้านนะคะว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่าจึงรีบพาไปที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลสิชลนะคะทีนี้ทางแพทย์เวรห้องฉุกเฉินนะคะก็สั่งให้ตรวจโควิดแบบเร่งด่วน ปรากฏว่าผลเป็นลบนะคะจึงเข้าประเมินอาการทันทีเลยผู้ป่วยตอนนั้นเนี่ยสภาพนะคะคือดูอ่อนเพลียมากนะคะคือหน้าซีดปากแห้งคอแห้งชีพจรก็เต้นเร็วด้วยความดันปกติตรวจบริเวณหน้าท้องท้องน้อยโตกดเจ็บนะคะคือถ้ากดเนี่ยเจ็บไปทั่วท้องเลยนะคะจึงสั่งให้งดอาหารและน้ำเปิดเส้นให้น้ำเกลือจองเลือดนะคะแล้วก็เอาเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยแบบมือถือมาตรวจนะคะพบว่าเอ้าข้างในมีก้อนในท้องขนาดใหญ่นี่นาสงสัยเบื้องต้นทันทีนะคะว่าน่าจะเป็นก้อนในรังไข่นะคะขั้วบิดพันกันใกล้แตกแล้วจึงรีบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชนะคะให้ส่งผู้ป่วยเตรียมตัวพร้อมผ่าตัดทันที ก้อนรังไข่ขั้วบิดสามรอบนี้นะคะเจอไขมันเจอเส้นผมกระจุกอยู่แล้วก็เจอเล็บด้วยเมื่อเข้าห้องผ่าตัดนะคะทีมแพทย์ผ่าตัดเนี่ยคือคุณหมอเนี่ยก็ให้ดมยาสลบนะพี่เคนโด
ครับ
ทีมพยาบาลเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยปฏิบัติการเสมือนว่าผู้ป่วยอาจจะติดโควิด สิบเก้า ก็ต้องใส่ชุดป้องกันอย่างเต็มที่นะอ่าเมื่อเปิดท้องก็พบก้อนขนาดใหญ่ประมาณ สิบสอง เซนติเมตรสีมันจะดำคล้ำๆหน่อยเป็นก้อนรังไข่ที่ขั้วบิดพันกันสามรอบนะคะจนก้อนขาดเลือดไปเลี้ยง มีบางส่วนนะคะของก้อนนะคะเยื่อหุ้มเริ่มปริแตกด้วยคือมันมีเลือดซึมไหลออกมามีน้ำเหลืองมีเลือดในอุ้งเชิงกรานนะคะประมาณหนึ่งร้อยซีซีจึงรีบตัดเอาก้อนเนื้อออกตรวจสอบรังไข่อีกข้างนะคะก็พบว่าตัวมดลูกเนี่ยยังปกติก็ทำความสะอาดเย็บปิดนะคะแล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดประมาณสามสิบนาทีเท่านั้นค่ะเมื่อเอาก้อนออกมาผ่าดูก็พบว่ามีเส้นผมเป็นกระจุกอยู่เต็มก้อนเลยผสมกับไขมันเศษกระดูกอ่อนมีเล็บมีฟันผสมอยู่ถ้าเป็นความเชื่อบางคนเนี่ยอาการแบบนี้นะคะพี่เคนโดอาการที่ปรากฏอาจคิดว่าอาจจะโดนของหรือเปล่า
นั่นน่ะสิฮะ
เป็นคุณไสยหรือเปล่า
ครับ
ทั้งๆที่ความจริงก็คือว่าเป็นโรคถุงน้ำรังไข่นี่คือคุณหมอบอกนะบอกว่าเป็นโรคถุงน้ำรังไข่ที่มีเซลล์ที่สามารถเจริญเติบโตไปเป็นเส้นผมเล็บฟันไขมันอยู่ผิดที่ไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์การตรวจอัลตราซาวด์ในช่องท้องวินิจฉัยโรคได้ไม่ยากนะคะ
ฮะ
ทีนี้ข้อมูลจากเพจ Facebook ใกล้หมอจิ๋มมีการระบุข้อมูลของ Dermoid Cyst นะคะนี่เป็นชื่อภาษาอังกฤษถือว่าเป็นโรคถุงน้ำรังไข่หรือซีสต์ที่รังไข่ชนิดหนึ่งนั่นเอง Dermoid Cyst ค่ะคือโรคที่มีความผิดปกติของเซลล์ที่สามารถพัฒนาไปเป็นเซลล์ชนิดต่างๆมาอยู่ที่รังไข่ตั้งแต่แรกเกิดแล้วก็มีการพัฒนาหรือว่าถูกกระตุ้นด้วยปัจจัยบางอย่างทำให้เจริญไปเป็นเซลล์ผิวหนังเส้นผมต่อมเหงื่อต่อมไขมันฟันหรือกระดูกได้ทั้งนี้ Dermoid Cyst นะคะสามารถพบได้หลายขนาดค่ะตั้งแต่หนึ่งเซนติเมตรถึงสามสิบเซนติเมตรทีนี้เรามาดูวิธีการรักษาเขาบอกว่าต้องผ่าตัดเท่านั้นนะคะสาเหตุเกิดจากเนื้อเยื่อชั้นหนึ่งของร่างกายที่ตามปกติแล้วเนี่ยจะต้องเจริญไปเป็นเซลล์ที่ผิวหนังแต่ว่ากลับเกิดการเจริญเติบโตที่ผิดที่แทนที่จะอยู่ภายนอกร่างกายแต่กลับเข้าไปเจริญเติบโตในช่องท้องที่บริเวณรังไข่จึงทำให้พบว่าภายในรังไข่เนี่ยมีน้ำมันจากต่อมไขมันมีเส้นผมหนังศีรษะหรือแม้กระทั่งฟันอยู่ภายในด้วยซึ่งความผิดปกตินี้นะคะเกิดขึ้นในระยะแรกๆของการเจริญเติบโตของทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานั่นเองค่ะ เรามาดูลักษณะของซีสต์กันสักหน่อยนะคะจะเป็นก้อนกลมๆค่ะคุณผู้ชมอาจจะเป็นปอยผมเล็บกระดูกหรือไขมันอยู่ภายในนะคะไม่ค่อยมีอาการนะคะหรืออาจจะมีการปวดท้องน้อยข้างใดข้างหนึ่งหรือรู้สึกว่าหน้าท้องของเราเนี่ยมันจะหนาผิดปกติหรือมีก้อนในท้องใครนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าปวดแบบนี้แล้วก็เจอเนื้องอกแบบนี้เนี่ยก็ควรที่จะไปพบแพทย์ให้สูตินรีแพทย์นี้นะคะตรวจดูนะคะเพื่อความละเอียด มีแค่การผ่าตัดเท่านั้นอย่างที่บอกไปที่รักษาโรคนี้นะคะไม่มีการทานยาไม่มีการฉีดยาอะไรทั้งสิ้นแล้วก็คุณหมอผู้ทำการผ่าตัดนี่ก็จะต้องระวังเพื่อไม่ให้ซีสเนี่ยมันแตก
ครับ
เนื่องจากหากมีเศษเล็กๆหล่นลงไปในท้องก็อาจจะเป็นซ้ำได้โรคนี้ส่วนใหญ่นะคะเขาบอกว่าไม่ใช่มะเร็งไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ใช่เนื้องอกร้ายแรงแล้วก็มีโอกาสกลายเป็นมะเร็งได้น้อยมากถ้ามีโอกาสจริงๆเนี่ยก็สามารถเป็นมะเร็งได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะพี่เคนโดคะ
ครับอ่ะก็โล่งอกสรุปนะฮะไม่ได้มีอะไรคุณไสยไสยศาสตร์อะไรแต่อย่างใดนะครับ
อืม ไม่มีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง ติดดาวกันเอาไว้ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกเพียบไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรับชมกันแบบสดๆ อย่าลืมเข้าไปที่ Facebook TNN Live หรือง่ายกว่านั้นติดตามได้ทุกช่องทางจากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ